ยิงตั้งแต่ฐานมานี่ได้โดยใช้ปืนเอ่อกลอูซี่นะเออทุกคนดูแล้วกันผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนกดติดตามถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH วันนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map Big Paintball นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นคนเดียวนะผมให้ทุกคนดูว่าใครเนี่ยมันเป็นเจ้าสนามเพนเพนบอลตัวจริงนะอ่ะพาทุกคนมาดูเลยซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นค่อนข้างที่จะนานนะครับทุกคนแล้วก็ปืนที่ผมเออเคยซื้อไว้เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันจะดีอยู่นะอ่ะรู้แค่รู้สึกนะ <laughs> แค่แค่รู้สึกว่ามันจะดีนะทุกคนไม่ทราบว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่านะครับเฮ้ยมันมีคนอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าผมยิงถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงครับผมเป็นปืนพกคู่โอ้โหโดนเขาเก็บไปครับจังหวะนี้เหมือนผมจะมี sniper ด้วยนะเราจะลอง sniper กันครับทุกคนเฮ้ย sniper ก็ยิงทีละนัดนะครับผมรู้สึกว่ามันจะกากมากเลยเฮ้ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะนั่นน่ามันน่าจะฟลุกนะครับผมผมน่าจะฟลุกนะเมื่อกี้ยิงโดนอะไรวะอ้าวโดนโดนคนมาดิมาดิหุ้ยคนนั้นเขาใช้ปืนกลยิงผมอ่ะทุกคนผมรับไม่ได้ว่ะทุกคนผมต้องเก็บคืนใช่ไหมนี่เลยปืนพกคู่ครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าเหมือนผมจะไม่มีปืนกลเลยผมผมแนะนำว่าผมใช้ปืนกลจะดีกว่า sniper เนาะเพราะว่ามันจะได้สาดลูกกระสุนรัวๆกว่าเฮ้ยเข้าหัวแตกไปเฮ้ยเป็นไปได้ไงนี่ทำไมผมโหดจังวะผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะมันเออเอออะไรวะเนี่ย <laughs> เกมนี้มันจะมีหลักการฟิสิกส์ของมันก็คือลูกกระสุนมันจะย้อยนะครับทุกคนเวลาเรายิงเนี่ยเห็นไหมลูกกระสุนมันจะย้อยนะผมเราต้องแบบยิงย้อยๆสูงๆนะครับอ่ามันมันมันจะได้แบบขอดูนะเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเราต้องยิงย้อยๆนะผมผมได้ปล่อย missile ไปเมื่อกี้เป็นการเปิดจุดตำแหน่งของศัตรูนะครับทุกคนได้รู้ว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนวะแล้วเราก็จะยิงมันนะครับมันมันจะอยู่ตรงนั้นนะแต่ยังไม่ออกมานะผมเหมือนว่าลูกกระสุนจะไม่จำกัดนะครับเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับใครที่อยากเล่นนะผมก็พิมพ์ใน Roblox เลยนะผมว่า Big Paintball นะผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะนะครับทุกคนเพราะว่าขี้เกียจไม่งั้นก็ลืมนะครับสองอย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากถ้าถ้าผมไม่ทิ้งลิงก์ก็คือผมขี้เกียจไม่งั้นก็ลืมนะครับนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะถ้าใครอยากเล่นแล้วเอ้ยหา map ไม่เจอเลยพี่พี่ทิ้งลิงก์ให้หน่อยเออผมขี้เกียจทิ้งนะไปหาเอาเองนะอืมพิมพ์ไป Big Paintball นะครับทุกคนนี่เลยเหมือนผมจะมีปืนกลอยู่นะแต่รู้สึกว่าลูกกระสุนมันจะย้อยผิดปกติมันน่าจะไม่ถูกหลักฟิสิกส์ <laughs> มันน่าจะแรงโน้มถ่วงน่าจะคูณน่าจะคูณร้อยไปมัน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 น่าจะดูดแบบดูดิแบบโคตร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 ย้อยอ่ะทุกคนผมไม่รู้จะว่ายังไงละมันย้อยเกินไปอ่ะเออดูดิเห็นไหมโคตรย้อยอ่ะผมผมจะยิงไกลๆเนี่ยผมผมต้องกะยังไงวะเออผมต้องกะยังไงวะเนี่ยนี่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 เลี่ยๆทุกคนยิงมั่วๆไปครับผมไม่โดนเลยปืนนี้ไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลนะปืนนี้อ้าวเฮ้ยเขายิงสาดมาตั้งไกลเลยนะเป็นปืนเดียวกันกับผมนะเป็นปืนชนิดเดียวกันนะเฮ้ย เฮ้ยทำไม ทำไมเขายิงโดนวะทำไมผมยิงไม่โดนเลยเขาน่าจะเขาน่าจะอ้าวเฮ้ยเขา professional จังวะทุกคน ผมลองหลบตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลองลองยิงไปดูนะครับ นะเฮ้ยทุกคนทุกคนว่าแปลกๆหรือเปล่า อ่าชัดเจนครับทุกคน ผมเพิ่งเคยเจอ ผมเพิ่งเคยเจอโปรเกมนี้นะทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ <laughs> เป็นไปได้เอ้ยผมเจอเจ้าสนามเพนบอลละมันไม่ใช่ผมละมันไม่ใช่ผมแล้วทุกคนมันไม่ใช่ผมอีกต่อไปเมื่อเจอคนนี้เขานั้นสามารถยิง อ่าอ่า ยิงตั้งแต่ฐานมานี่ได้โดยใช้ปืนเอ่อกล อูซี่นะเออทุกคนดูแล้วกันผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละในเกมนี้นะ เออปกติผมผมเล่นอันนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะแต่วันนี้ผมมาเจอว่ะเฮ้ย อะไรครับเนี่ยเจ้าสนามตัวจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเจ้าสนามตัวจริงเขาโหดเกินไปแล้วผมสู้ไม่ได้เลยอ่ะเออ เขาแบบเลเวลน้อยอยู่ใช่ไหม เท่าที่ผมเห็นนะ เลเวลเขายังน้อยอยู่แต่ทำไมเขาโอ้ ยิงทะลุอ่ะครับน้องๆก็ดูแล้วกันนะครับ อย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวนะครับออกนะครับ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้เปลี่ยน map แล้วนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนื่องจากแบบเมื่อกี้เนี่ยมันมีเอ่อเจ้าสนามตัวจริงลงมานะเออผมเลยแบบกลัวไงกลัวจนตัวสั่นไงเจ้าเจ้าสนามตัวจริงมันลงลงมาแล้วนะทุกคนผมเลยแบบโอ้โหไม่เล่นดีกว่านะผมเล่นยังไงก็สู้เขาไม่ได้นะเจ้าสนามตัวจริงเขาแบบยิงตั้งแต่ฐานมาตรงนี้ยังโดนอ่ะครับทุกคนเออแบบเกินไปนะเออเกินไปนะบางทีนะครับทุกคนนะเราก็ต้องออกเพื่อให้เจ้าสนามเขาอยู่ต่อไปนะแต่รอบรอบนี้ผมว่าไม่น่าจะมีเจ้าสนามเจ้าสนามน่าจะเป็นผมคนเดียวนะครับผมน่าจะโหดที่สุดนะครับทุกคนอ้าว <laughs> โมยังไม่ทันเสร็จเลยโดนละ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเรายิ่งยิ่งยิ่งฆ่าเรายิ่งใช้ตัวช่วยได้นะผมอ่าเป็นแบบที่ดีใช่ไหมล่ะอ่าเราไม่ต้อง pay to win ก็ได้นะครับอันนี้เป็นอ่าใช้เอ่ออ่าฝีมือในการเล่นเหมือนกันนะนะครับทุกคนอ่าเราก็ยิงมั่วๆไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตำแหน่งศัตรูมันอยู่ตรงไหนนะเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะเราก็ยิงไปก่อนเลยนะเออยิงเดาๆไปมั่วๆเอ้ยนั่นไงโดนโดนโดนป้อมศัตรูแล้วทุกคน นี่แตกไปหนึ่งนะครับป้อมป้อมนะไม่ใช่คนนะคนมันไม่แตกง่ายขนาดนี้เออง่ายนะครับผมคนแตกง่ายกว่านะผมคือโดนนัดเดียวก็คือไปหวานเลยนะแต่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 มันมันหลบได้นะแต่ป้อมมันหลบไม่ได้นะเอออะไรครับเนี่ยเฮ้ยโดนเฉยเฮ้ยโดนเฉยว่ะโดนเฉยว่ะทุกคนเมื่อกี้มั่วๆนะเนี่ยมั่วๆยังโดนนะครับทุกคนก็ดีก็ดีพี่พี่โหดขนาดไหนน้องๆก็คิดดูแล้วกันอ่าโดนเฉยเฮ้ยเขาใช้ snipe หรือเปล่าเมื่อกี้ได้เวลาใช้ sniper แล้วครับทุกคนตรงนี้มันมีจุดซุ่มยิงนะครับทุกคนทุกคนจะได้รู้ว่า sniper พี่นี่มันโหดขนาดไหนนะตอนนี้ผมยังไม่ติดอันดับเลยนะคือผมเพิ่งเข้ามาไงยังยังไม่รู้ trick ไงยังไม่รู้ trick ว่าเฮ้ยเขาเล่นยังไงวะประมาณนี้นะครับดูดูอ้าโดน sniper สอยผมโดน sniper สอยเหรอเมื่อกี้เฮ้ยใครมันกระเด็นมาตรงนี้วะ <laughs> น่าจะเป็นเพื่อนเรานะเพื่อนเรานี่ประมาทซะเหลือเกินนะเออโดยเฉพาะไอ้อะไรเนี่ยไอ้พีเวอร์น่ะประมาทโคตรประมาทเลยนะทุกคน เอออ้าว ตายอีกแล้วอะไรครับเนี่ยเขาทำไมตึงกันจังวะทำไมผมไม่เห็นตึงเหมือนเขาเลยอ่ะเขาเข้ามานี่ยิงยิงยิงเลยดูดิชื่อขึ้นรัวๆแต่ผมเนี่ยไม่เห็นขึ้นเลยชื่อนะ อยากอยากมีชื่อขึ้นกับเขาบ้างอ้าวโดนอีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับทุกคน นี่เลยต้องต้องเป็นปืนพกคือเอ่อเดินทุยเป็นปืนพกคู่แล้วทุกคนเป็นปืนที่เอาไว้บุกค่อนข้างที่จะดีเลยนะปืนนี้ นะครับนี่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 ยิงป้อมศัตรูแตกนะครับบอกเลยอุ้ย คุยเขาใช้ปืนอะไรวะทุกคนทำไมมันเฟี้ยวขนาดนี้ทำไมมันโหดขนาดนี้วะเขาใช้ปืนนี้หรือเปล่าเราลองซื้อมาดินี่หรือเปล่า นี่ใช่แล้วเขาน่าจะใช้ปืนนี้นะทุกคนเฮ้ยเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะรัวเลยทีเดียวเฮ้ย เฮ้ยผมว่ามันอ่า อ่าเจอเจ้าสนามอีกคนครับทุกคนว่าแล้วทำไมมันแปลกๆวะเออมันรู้สึกแปลกๆไหมทุกคน <laughs> ในที่สุดเราก็เจอเจ้าสนามอีกคนนึง <laughs> อ่าเข้าใจเลยเข้าใจเลยนะผมถ้ายิงอย่างนี้นะครับ <laughs> ทำไมว่าทำไมมันต้องเจออย่างนี้ว่าเจ้าสนามมันเยอะจังว่าช่วงนี้นะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็เจอสนามเจ้าสนามมาสองคนเลยนะสำหรับวันนี้ไปละเออไปฝึกซ้อมเพื่อเป็นเจ้าสนามดีกว่านะผมทุกคนบ๊ายบายจุ๊กกู้